ปราสาทสายฟ้าเปิดตัวโกรัน เคาซิซ เสริมแกร่งแดนกลางสู้ศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม สวัสดีครับเบากี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ ปราสาทสายฟ้าเปิดตัวโกรัน เคาซิซ สู้ศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม กองกลางสัญชาติเซอร์เบียวัย สามสิบ ปีเคยเล่นกับโอซาซูน่าทีมในลีกสูงสุดประเทศสเปนและได้ลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบแปด นัดปี สองพันสิบแปด ได้กลับมาเล่นให้กับทีมเรสตาเบลเกรดจนสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมพาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเซอร์เบียได้สำเร็จโดยเขาจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบ และจะเป็นกำลังหลักของปราสาทสายฟ้าป้องกันแชมป์ทุกแชมป์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ทั้งนี้โกรัน เคาซิซเคยมีชื่อติดทีมชาติชุดเยาวชนของเซอร์เบียมาตั้งแต่รุ่นอายุ สิบแปด ปี สิบเก้า ปี และ ยี่สิบเอ็ด ปี ดิเกากองหลังชาวบราซิเลียนหมดสัญญากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยหลังมีส่วนพาทีมคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ เจ็ด ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เซนเตอร์แบ็กวัย สามสิบสี่ ปีย้ายจากฟลูมิเนนเซ่ทีมในลีกสูงสุดของบราซิลมาร่วมทัพปราสาทสายฟ้าในช่วงเลกที่ สอง ของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ทว่าด้วยอาการบาดเจ็บที่รุมเร้าทำให้ในซีซั่นดังกล่าวไม่ได้ลงเล่นในเกมลีกให้กับทีมเลยแม้แต่นัดเดียวโดยได้ลงเล่นในศึก เอฟ เอ คัพไปแค่ สาม นัดเท่านั้นส่วนผลงานในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่เพิ่งจบไปดิเกาก็ได้ลงสนามในลีกไปเพียง สิบเอ็ด นัดเท่านั้นหลังมีอาการบาดเจ็บทำให้ต้องพักยาวก่อนจะกลับมาช่วยทีมได้อีกทีในช่วงท้ายซีซั่นแล้วจนมีส่วนช่วยทีมคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่ เจ็ด ไปครองอย่างยิ่งใหญ่ส่วนในรายการฟุตบอลถ้วยทั้ง เอฟ เอ คัพและลีกคัพทีมก็ไม่ได้ส่งชื่อลงเล่นในสองถ้วยสำหรับดิเกาเคยผ่านการค้าแข้งมาแล้วทั้งฟลูมิเนนเซ่ประเทศบราซิลอัลฮิลาลประเทศซาอุดิอาระเบียอัลชาจาประเทศ ยู เอ อี และครูไซโรประเทศบราซิล ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาได้ดาวซัลโวร่วม ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง หลังเขายิง สาม ประตูเท่ากับโชยังบุกจากเกาหลีใต้จาซูเบกยาโลลิดดินอฟจากอุซเบกิสถานยูโตะซูซูกิจากญี่ปุ่นและโอมานยายาจากซาอุดิอาระเบียแต่จำนวนนาทีลงสนามของศุภณัฏฐ์ เหมือนตาน้อยสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นาทีทำให้ได้รางวัลดาวซัลโวมาครองทำให้เป็นนักเตะไทยคนที่สองที่ได้รางวัลดาวซัลโวรายการนี้ต่อจากเจริญศักดิ์วงกรที่ทำได้ในปี สองพันยี่สิบ